สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผม JAMESMER STUDIO กับเกม Seven Knights 2 นะครับผม หลายคนก็น่าจะทราบกันแล้วนะครับว่าระบบกิลด์ได้เพิ่งเข้ามาไม่นานนี้ แล้ววันนี้นะครับได้มีระบบกิลด์ให้เราได้ร่วมแล้วนะครับ ก็คือ Guild War นั่นเองนี่เลย วันนี้นะครับผมก็จะมาสรุปหรือว่าก็กึ่งสรุปนะครับ ก็อธิบายให้ทุกคนที่เพื่อนๆหรือน้องๆที่ยังไม่เข้าใจมากก็เดี๋ยวอ่านด้วยกันนะครับ ว่าระบบกิลด์ทำอย่างไรกันบ้าง แล้วก็ระบบที่สำคัญเราต้องร่วมอย่างไรนะครับ เพราะว่าเหตุผลอธิบายนะครับ มันก็จะมีระบบที่เราต้องเข้าใจก่อนว่าต้องร่วมยังไงบ้างนะครับ แล้วก็การจัดทีม การวางนู่นนี่นั่นนะครับ หลายๆอย่างเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าของรางวัลหรืออะไรต่างๆ ระบบทุกอย่างมันทำยังไงกันบ้างนะ อย่างแรกเราก็กดไอคอนอะไรเอ่ยไปก่อนนะครับผมปึ๊บพอเข้ามานะครับก็จะมีสงครามกิลด์เนี่ยเขาอธิบายให้ครบเลย เดี๋ยวผมจะพูดในเชิงสรุปให้เล็กน้อยแล้วกันว่าทำอย่างไรบ้างที่สำคัญคืออะไร อย่างแรกนะครับก่อนที่จะเข้า guild war เราต้องมีกิลด์คนในนั้น สิบห้า คนขึ้นไปเท่านั้น แสดงว่าเราต้องมีคนให้เต็มกิลด์เลยจะดีมากจะได้ร่วมกันตี สอง ก็คือกิลด์จะแบ่งออกไปนะครับแล้วก็ต้องมีการเตรียมตัวก่อนนะครับวันนี้จะเป็นการเตรียมก่อนเออจับคู่ไปแล้วตอนเก้าโมงครับเตรียมตัวก็คือสิบโมงนั่นเองเดี๋ยวค่อยไปดูตารางตรงนั้นแล้วกันครับสองก็คืออ่ามันจะมี สาม ครั้งนะครับการดำเนินการนะครับสัปดาห์ละ สาม ครั้งเท่านั้น จะมีจับคู่เตรียมต่อสู้ประมวลผล รวมทั้งสิ้น สี่สิบแปด ชั่วโมงครับซึ่งมันมีเวลาตอนตีอยู่ก็เตรียมกันไว้นะเดี๋ยวค่อยอธิบายอีกทีแล้วกันว่าเราจะดำเนินการต่อสู้ตอนไหนเนาะสงครามกิลด์เขาจะเป็นป้อมนะครับเราต้องตีป้อมก่อนซึ่งป้อมมันจะแบ่งออกเป็นสามนะครับนี่สามแคมป์นอกและแคมป์ในเป็นสองอันและแต่ละแคมป์นะครับก็จะมีทีมนะครับเออห้าคนอยู่มันเหมือนการจัดลง arena ปกติทุกอย่างนะครับเออและการจัดของเราจะสามารถกดที่สถานะการจัดวางทีมได้และหัวกิลนะก็สามารถที่จะจัดเองได้นะครับว่าเราอยู่ตรงไหนเราจะไปที่ใดนะครับอยู่กับใครและอยากอยู่ป้อมไหนนะครับเราสามารถดูไอคอนข้างบนได้ว่าเอออันนี้มันจะได้อะไรบ้างนะครับนี่กดเข้าไปครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือในแคมป์เนี่ยมันจะมีปริมาตรฟื้นฟูที่สร้างขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ง่ายๆครับ buff ข้างบนจะเป็นการแบบว่าป้องกันเป็นหลักเลยส่วนสายโจมตีนะจะมาอยู่ข้างล่างครับผมเห็นไหมนี่เลยครับเป็นแคมป์ที่สองอันสุดท้ายนะครับก็คืออันแรกนะก็จะได้ เอช พี พิสัยไกลสามสิบโจมตีของประเภทพิสัยไกล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าคนที่จะลงเนี่ยนะครับสายโจมตีหนักๆมาอยู่ที่ป้อมเราจะได้ buff ที่เออดีพอสมควรแต่ละป้อมก็จะมี buff ไม่เหมือนกันอย่างที่บอกไปเนาะและ buff ของร้านค้ากิลก็มีผลเหมือนกันนะครับไอ้สาม buff นี้เลยโจมตีป้องกันแล้วก็เลือดนะครับถ้าใครจะลงก็แนะนำว่าให้เอา buff นี้มาด้วยเพราะว่าเขาอธิบายไว้นะครับว่ากิลเนี่ยสามารถที่จะเอา buff อะไรมาก็ได้นะครับได้หมดเลยได้ทั้ง buff ป้อมแล้วก็ buff จากกิลนะครับต่อมานะครับคะแนนสงครามกิลจะได้จากการเข้าร่วมแล้วก็การกำจัดศัตรูได้อยากมีแต้มเยอะๆนะครับก็ไปลงเยอะๆทำลายป้อมได้กำจัดได้ก็ easy เลยนะครับผมอะไรประมาณนี้ได้แต้มเยอะแน่นอนซึ่งสงครามกิลก็จะมีเป็น season ไปนะครับอันนี้น่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วว่ามันมี season ของมันอยู่เนาะต่อมานะครับในช่วงเวลาที่เราจับคู่หรือกำลังประมวลผลสงครามนะครับจะไม่สามารถใช้งานกิลได้ไม่สามารถรับรางวัลกิลได้นะครับซึ่งวันนั้นก็อย่างงงกันนะว่าทำไมเออผมไม่สามารถรับของอะไรได้เลยนะครับก็ตอนนั้นจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะอ่าเป็นเวลาที่ กิลหยุดไปนะครับ เมื่อสงครามสิ้นสุดลงนะครับ จะมอบรางวัลให้เป็นซีซั่นนะครับผมเราสามารถเช็คได้ตรงนี้เลยครับ ข้อมูลรางวัลนี่แหละครับ รางวัลนี้เป็นผลของกิลเราก่อนนะครับ เมื่อสิ้นสุดแล้วและจะมีซีซั่นมาครับเมื่อจบไปซีซั่นกิลนี้นะครับก็จะจบในวันที่โอ้โหเดือน สิบสองนะครับเดือนหน้าเลยวันที่ แปด ที่จะถึงนี้ที่จะจบไปเลยนะ ต่อมาเรื่องรางวัลอีกทีนึงครับก็คือเมื่ออยู่สังกัดในกิลนะครับในดังกล่าวนะทำการมอบรางวัลซีซั่นกิลเท่านั้น และไม่สามารถรับรางวัลหากไม่ได้เข้าร่วมสงครามภายในซีซั่นด้วยนะครับ แสดงว่าคนที่จะได้รับต้องเป็นคนที่ร่วมกิลด้วย ถ้าไม่ได้ร่วมก็อดไปนะอ่าต่อมาระยะเวลานะครับเขาบอกเลยเห็นไหมวันเสาร์ก็คือวันนี้นะครับในตอนเก้าโมงถึงสิบโมงหลายคนก็ยังไม่ตื่นนะครับ เช่นผมมีการจับคู่ไปเรียบร้อยนะครับซึ่งการจับคู่จะเป็นอัตโนมัตินะ ต่อมาครับวันเสาร์ก็คือวันนี้นี่แหละ สิบโมงจะมีการเตรียมตัวณตอนนี้นะครับ ก็คือเตรียมตัวได้แล้วที่จะลง arena ซึ่งในการจัดทีมนะครับ คุณต้องกดคำว่าจัดทีมก่อน กดตรงนี้ปุ๊บ นี่แหละคือการบันทึกแล้ว แสดงว่าถ้าคุณได้เปลี่ยนของมานะครับ มันแยกกัน อ่า มันแยกจากการที่เราใส่ปัจจุบันตรงนี้ไปลงด่านลงอะไรนะครับ จะได้ไม่ปนกันเนาะ หลังจากนั้นก็กลับไปที่กิลอ่า อันนี้ก็คือยังไม่เปลี่ยนเลยเห็นไหมครับเพราะว่ามันจะไม่ผสมกัน ถ้าเราเปลี่ยนของข้างนอก เราลงด่านลงอะไรใช่ไหม มันจะเกิดปัญหาเอาถ้ามันปนกันใช่ไหมครับ เออเวลามันเริ่มซีซั่นแล้ว มันจะทำการบันทึกเลย แน่นอนว่าก่อนที่จะเริ่มสงครามกิลนะครับ เตรียมตัว เตรียมของให้เรียบร้อยครับ จัดทีม ก็หมายความว่าผมเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เมื่อกี้ใส่ของเพิ่มไป มันต้องเพิ่มใช่ไหมครับ เราจะทำยังไงล่ะ ก็กดที่จัดทีมครับ แค่นี้แหละครับ บันทึกเรียบร้อยแล้ว ปุ๊บ เห็นไหม เป็น เก้าหมื่นห้าพัน เรียบร้อย แล้วก็กลับไปดูที่เดิมครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือการบันทึกแล้วในทีมปัจจุบันที่เราจะลง arena นะครับ เออ แสดงว่ามันแยกกันเลย ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ Mastery อย่าลืมนะครับ Mastery ก็อัพให้เรียบร้อย จะใช้อันไหนกันแน่ แสดงว่าหัวหน้ากิลนะครับ ต้องคอยจัดการให้ลูกทีมเราต้องอยู่ที่สายที่ถูกต้องนะครับ ทำให้กิลเราไปไกลนะครับ แล้วก็คนที่เป็นลูกกิลก็พยายามที่จะมองด้วยนะครับ ว่าเราไปถนัดสายไหนกันแน่นะ โอเคครับ มาดูที่เวลาต่อขั้นตอนก็เหมือนเดิมครับ คือมีการจับคู่เตรียมตัวดำเนินการประมวลผล และหลังนั้นนั้นจบใช่ไหมครับ ก็จะมีต่อเลยนะครับ จบคู่ต่อเลย เตรียมตัวดำเนินการประมวลผลแล้วก็พักลบไปพฤหัสนะครับพุธพฤหัสแล้วก็ต่อมาที่วันพฤหัสอีกทีหนึ่งนะครับในตอนเก้าโมงโอเค ในการเข้ากิลเขาก็จะบอกเลยว่ากดตรงนี้นะ และเราจะสามารถเข้ากิลด้วยการรูปแบบนี้ครับ มันจะมีคำว่าสงครามกิลอยู่ เตรียมตัวคือเตรียมที่กิลนะครับ สงครามก็จะเป็นการลงอีกที่หนึ่งเออนี่ไงเป็นรูปประชันกันแบบนี้โอเค มาที่จุดสำคัญของการเข้าสู่สนามรบแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะเริ่มการตีได้ละ ซึ่งในการโจมตีเราจะมีแค่สามครั้งต่อคนเท่านั้นนะครับและเราสามารถกดเข้าไปดูอีกฝ่ายได้เลยนี่ครับตามที่เห็นแบบนี้เลยครับ ก็คือเราสามารถตรวจสอบสถานะแคมป์แต่ละแคมป์ของฝ่ายตรงข้ามได้เลยนะนี่ครับก็จะมีให้ดูเลยนะครับและหลังจากนั้นเรามั่นใจแล้วสามารถตีเขาได้ เราก็กดตีได้นะครับ และแน่นอนเราสามารถดูการจัดรูปแบบของเขาได้นะครับ ว่าเขาจัดรูปแบบไหนการแผนตัวละครแล้วก็เริ่มตีได้เลย แต่ไม่สามารถตีคนที่ ตายไปแล้วนะครับหรือกำจัดไปเรียบร้อยแล้วไม่ไม่สามารถที่จะตีได้นะครับหลังจากนั้นเมื่อเราตีชนะเราก็ได้แต้มอย่างที่เห็นเลยครับเข้าร่วมต่อสู้ก็จะได้สิบแต้มนะครับกำจัดอัศวินได้หนึ่งร้อยหกสิบกำจัดทั้งหมดได้แปดสิบแสดงว่าคนที่เข้าร่วมทุกคนนะครับไม่ว่าคุณจะแพ้หรือชนะก็ตามก็จะได้แต้มไปแต่คนที่ชนะมากที่สุดก็จะได้เยอะนั่นเองครับนี่เลยอย่างที่เห็นลงมาข้างล่างนะครับ ในการที่จะลงกิลเนี่ยครับเขาจะมีการคืนชีพขึ้นมาใหม่ได้ครับเขาก็บอกว่าหากค่ายป้องกันทั้งหมดในแคมป์ถูกทำลายระยะเวลาการคืนชีพจะเริ่มขึ้นถ้าเห็นในรูปประมาณห้านาทีนะนะครับที่ผมเห็นแล้วเนี่ยเออประมาณห้านาทีต่อมานะครับก็จะเป็นรูปของการประมวลผลแล้วเนาะเมื่อเราต่อสู้เสร็จเรียบร้อยก็จะมีการประมวลผลกิลเนาะก็ไม่ยากเลยนะครับเออก็แค่ไปดูผลได้นะครับตรงนี้เลยครับค่าสนับสนุนเท่าไหร่อันดับกิลเป็นยังไงนะครับก็รับของขวัญตามที่เห็นแบบนี้เลยนะลงมาข้างล่างนะครับก็จะมีการ replay สงครามกิลได้นะครับอันนี้เราสามารถดูกลยุทธ์ฝ่ายตรงข้ามที่เราเคยชนะไปแล้วนะครับแล้วก็เก็บประสบการณ์ไว้ไปตีทีมใหม่นะครับซึ่งคนที่มีประวัติสถิตินะครับก็จะเป็นคนที่ลงตีชนะตามปกติแพ้ปกตินะครับแต่ถ้าคนเน็ตหลุดหรือเข้าออกเอาใหม่นะครับก็จะไม่โดนบันทึกสถิติแล้วก็จะแพ้ไปเลยนะครับก็คือฟาวนั่นเองสถิติก็จะไม่มีเลยประวัติหายเกลี้ยงไม่สามารถดูได้ระวังนะว่าอย่าหลุดนะ <laughs> ตีคนตีใครก็อย่าหลุดเด็ดขาดนะครับคะแนนที่ได้รับก็ตามที่เห็นทางภาพนะครับแล้วตัวเกมเขาได้บอกไปว่าเนื้อหาดังกล่าวจัดขึ้นจากเซิร์ฟเวอร์ทดสอบซึ่งเนื้อหาอาจมีการเปลี่ยนแปลงไปได้ในภายหลังนะครับก็อย่างที่บอกนะครับรายละเอียดก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปก็ดูไว้ก่อนนะครับหลักการก็จะไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกอาจจะมีแค่เล็กๆน้อยๆที่จะเปลี่ยนไปนะครับในการต่อสู้ต่างๆนะครับโอเคก็จะประมาณนี้ครับสรุปง่ายๆแล้วในการที่จะร่วมกิลด์ที่ดีที่สุดก็คือการเตรียมตัวก่อนต่อมาเรื่องของกิลด์ความสำคัญที่สุดคือความสามัคคีนะครับกิลด์ใครที่เก่งๆนะครับแต่เขาไม่ได้มาลงช่วยเรานี่ก็พลาดของไปเลยนะครับผมแนะนำว่าความสามัคคีนี่เป็นหลักเลยช่วยกันตีช่วยกันลงเวลาให้ถูกต้องนะครับเคลียร์งานหรืออะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ช่วยกันนัดกันเวลาให้ลงให้ถูกต้องนะครับดูตารางเวลาให้เรียบร้อยผมขอย้ำอีกนิดแล้วกันนะครับในการเตรียมสงครามก็คือมาจัดทีมใหม่ตลอดเวลานะครับอัปเดตทีมตัวเองหลังจากนั้นก็ไปที่ซื้อกิลนะครับแต้มกิลมานะเอาแต้มกิลไปแลกมานะครับแล้วก็เอาเปอร์เซ็นต์การโจมตี damage เอช พี มาอะไรพวกนี้ครับหลังจากนั้นก็ทำการดูตารางเวลาเออจำไว้ให้ดีนะครับแคปตารางเวลาตัวเองไว้นะครับว่าเราจะสู้ตอนไหนเนาะโอเคครับก็จะประมาณนี้เลยนะผมก็แค่เอาหลักๆของเขามานะครับไม่ได้แบบลงลึกหรือ detail อะไรมากมายนะครับแค่หลักๆที่จะร่วมกิลได้แค่นี้ก็เพียงพอแล้วโอเคเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์ติดตามด้วยหวังว่าถึงสงครามกิลเดี๋ยวมาดูกันอีกทีแล้วกันนะครับทุกคนวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายครับ